สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่พรสิแกงหน่อไม้เด้อจ้า อันนี้หน่อไม้คือต้มแล้วแหละเด้อจ้า ต้มเสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่หม้อ ใส่หม้อเสร็จแล้ว บาดนี้ก็คือน้ำยะนางเด้อจ้า น้ำยะนางอันนี้กับข้าวเบื่อนี่ผสมกันแล้วนี่ใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าเรียบร้อยปรุงแล้วก็คือเทลงไปเลยจ้า นี่คือน้ำข้าวเบื่อด้วยจ้า มื้อนี้แม่พรแกงหน่อไม้ซื่อๆเด้อมื้อนี้นะบ่ใส่ผัก เพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่กินผักนี่ วันนี้เฮาก็เอาไปตั้งไฟเฮาก็เอาผักนี่ใส่จักหน่อย เป็นผักอีตูผักสะแงงผักขาจังซี่ เฮาก็เอาใส่จักหน่อยบัดนี้ไปตั้งไฟกันเด้อจ้า นี่แหละไฟบ้านนอกเฮานี่ล่ะ ทันสมัยดีบ่ได้ยากแกงหน่อไม้บ้านเฮานะ
เขาเฟซบุ๊กก็กินได้แหละ
โอ้ยแกงหน่อไม้แซ่บหลาย อาหารพื้นบ้านอาหารหลักของคนอีสานเด้อแกงหน่อไม้นะ คนอีสานเฮาคือกินแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้น้ำพริกกะปิ โอ้ยแซ่บหลาย นี่ครัวบ้านนอกเฮานะใส่การได้ บ่เกิน10 นาทีจ้ะ10 นาทีก็กินได้เด้อจ้า ลางคนเพิ่นก็ใส่เห็ด ใส่เห็ดเฟือง เห็ดนางฟ้า อันนี้แม่พรบ่ใส่หยังจ้ะ แม่พรแกงแต่หน่อไม้ก็คือแกงหน่อไม้ มันรอให้มันเดือดก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวแม่พรสิกินให้เบิ่งแซ่บหลาย อยู่หน้าอยู่ทงบ้านเฮามันเป็นแนวนี้ล่ะบรรยากาศดี เดือดเลยได้จ้ะ เดือดแล้วเฮาคนก่อนเด้อบัดนี้ เพราะว่าข้าวเบื่อสิติดก้นหม้อ คนจะหน่อยปิดฝา มาเด้อจ้า กินข้าวเลยเด้อจ้า แกงหน่อไม้แม่พรนี่ละ ใส่ผักอีแยะอีตูบ้านเฮานี่แหละ แกงซื่อๆบ่ได้ใส่หยัง แซ่บแท้ แกงหน่อไม้อัน หน่อไม้เลี้ยงหน่อไม้สังไผ่ใส่น้ำกันจ้ะ แซ่บ อันนี้ใบชะพูใบผักนั่งเลิศเด้อล่ะ ห้ามแกงหน่อไม้จ้ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บเลยจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้ก็ดอกหอมเปรย์ กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
นี่แหละคือชีวิตจริงแม่พรว่าแม่พ่อเวียง
พ่อเวียงเอ้ยมาเด้อกินข้าวเด้อแกงหน่อไม้นี่ต้มไข่เจ้าเนี่ย แซ่บแท้ๆ อันนี้แหละชีวิตจริงของแม่พรอยู่ทงไฮทงหน้า แม่พรมักแน่นี่ แซ่บอ่ะ กินผู้เดียวก็แซ่บด้วยจ้ะ
บอกเอาว่าแม่
สิเมื่อละบ่ โปรดติดตามให้แม่พรแน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ ไม่ได้กติส้มมาหาแม่พรแน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า
นี่แหละคือชีวิตจริง ของชาวบ้านอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ชีวิตจริงของ พ่อเวียงแม่พร บ่ได้เลิศเลอเพอร์เฟกต์ปานใดดอกครับ ให้อยู่กรุงเทพนี่คือสิบ่อยู่ล่ะ